วันนี้เราจะนึ่งไก่บ้านนะคะ ไก่บ้านสารคาม เราเตรียมตะไคร้เตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเครื่องหมักของเรานะคะ เครื่องหมักของเรา
ในระหว่างนี้เนาะจ้ะเนาะ เราตำเครื่องปรุงตะไคร้ หัวหอม กระเทียมใส่กันแล้วเนาะ ให้ละเอียดแล้วเนาะจ้ะ เราก็เอาใส่ไก่เนาะ ใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้ หมักไว้จ้ะ จากนั้นเราใส่ตะไคร้ ใส่พริก
แค่เนี้ย
ใส่ตะไคร้ ใส่หอมที่เราเตรียมไว้แล้ว เราก็ปรุงเลยจ้ะ อันนี้ก็คือหน้าตาที่เราใส่สมุนไพรเราเรียบร้อยแล้วเนาะ
ไปปรุง ไปถ่ายคลิป
หลังจากนั้นเนาะ เราก็ปรุงจ้ะ ปรุงเลยจ้ะ เรามักรสชาติแบบใดเราก็ใส่เนาะจ้ะ มักนัวก็ใส่นัว มักออกรสชาติเค็มแหน่ก็ใส่จ้ะ เติมซอสเติมเครื่องปรุงตามสบายเลยเนาะค่ะเนาะ ตามสบายเลยจ้ะ จากที่เราใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยนะจ้ะ เราก็เอามือเรานี่ล่ะจ้ะ สองมือเราซาวๆๆๆๆเลยจ้า เพราะว่าอันนี้เราเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเนาะ เราบ่ได้อนามัยอิหยัง เราบ่ใส่ถุงมือเลยจ้ะ เราถนัดมือล้วนๆนะคะ เราก็ขยำขยำให้มันเข้ากันแล้วนะจ้ะเนาะให้เครื่องปรุงให้ตะไคร้เราเข้ากัน
ไก่บ้านนะไก่บ้านสมุนไพร
แล้วก็ รสชาติมันได้แล้ว เบิ่งดูน่ากินบ่ น่ารับประทานบ่
โอเค รอดูตอนสุกนะคะ
สวยงามมากเลยจ้ะ จะหอมสมุนไพร หอมตะไคร้ หอม
เลยจ้า
อันนี้เราก็เอาไปนึ่งเนาะ
มาดูเมนูวันนี้ของเราเลย
เรานึ่งไว้สักพักหนึ่งแล้ว เราก็เปิดหม้อออกมาก็นั่น
เป็นไง
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จ้า
น่ารับประทานเลย เสร็จแล้วนะคะ
น่ารับประทานบ
อร่อยมากเลยค่ะเมนูวันนี้ไก่นึ่งสารคาม
่ บอกเลยว่าไก่ในหม้อนี่แซ่บมากเด้อจ้ะ อันนี้เราเอา
เนื้อเปื่อยๆด้วยอร่อย
ถ้วยมาใส่จั่งซี้เพราะหยัง เราบ่ให้น้ำนัวมันไหลลงไปเนาะ เราก็เอาน้ำนัวนี่ไปเฮ็ด แจ่ว ไปเฮ็ด น้ำพริกต่อได้เลยจ้ะ หรือว่าเราจะเอามาซดกินก็ได้ แซ่บจ้ะ อันนี้เราก็
ยอด เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเด้อจ้ะ เสร็จแล้ว อันหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ
นึ่งไก่สารคามเรียบร้อยนะคะ
นึ่งไก่บ้านอบสมุนไพรจ้า
ตามด้วยอันนั้นแน่ ตำถั่วนึ่งไก่ และก็อันนี้เอาวางไว้ก่อนนะคะ ตามด้วยนี่เลยจ้า ดูดิ ก้อยเห็ดขม วันนี้กินอะไร เมนูอะไรวันนี้ เสี่ยจอยวันนี้กินอะไร เพิ่งได้กินข้าวเหรอเนี่ยหละกี่วันเนี่ยเพิ่งได้กินเนี่ย วันนี้นำเสนอไก่บ้านนะคะ นึ่งไก่บ้านสารคาม แล้วก็อะไร อะไรอะไร อันนี้ก้อยเห็ดขมนะคะ ใครทำใครทำเชฟฝนทำ แล้วก็มีตำถั่วนะคะ แซ่บมากเลย อ้าวลูกไปไหนอ่ะ อุตส่าห์จะถ่าย แซ่บปะ แซ่บปะ เอ้ยบ่น่าพูดเลยเมื่อกี้ อ่ะ ซิมมึงดูแซ่บบ่ ฉีกไก่ให้เบิ่ง เนื้อยุ่ยๆ เลยนะคะ ว้าว โอ้ย แซ่บกว่ารสชาติเมื่อคืนบ่
ครับ
<laughs> เมื่อคืนเนี้ย เหมือนสดแบบ อาหารเมืองไทยเฮาแซ่บกว่าเมืองนอกบ่ แซ่บ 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 โอเค บ๊ายบาย แค่นี้แหละค่ะ คลิปนี้